ตอนนั้นมาตุลาคมไม่มีโควิดเนาะเด็กจะมานั่งสวดมนต์ทำสมาธิกันเฉยๆในชั่วโมงคุณธรรมใช่ไหมคะแล้วก็อบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอันนี้ดีมากพี่ชอบมากเลยค่ะแต่พี่ก็เพิ่มเติมก็อยากจะให้เด็กอะค่ะเกิดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของจิตใจมีสติมีสมาธิมากขึ้นในการเรียนก็จะพยายามหาวิธีใหม่ๆแล้วปรากฏว่ามันยังไม่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของโรงเรียนรักษาศีล5พี่ก็ขออนุญาตว่าพี่อยากทำโครงการโรงเรียนรักษาศีล5ซึ่งมันเป็นโครงการต่อเนื่องกับโรงเรียนคุณธรรม29ประการตามสพฐ.มันก็สอดคล้องกันได้เช่นในเรื่องของการให้เด็กรู้จักเรื่องของรักษาศีล5ฝึกนั่งสมาธิ มีแผนการสอนให้กิ่งก็เอาแผนการสอนนะคะกระจายให้กับคุณครูเขาแล้วก็ตอนหลังมาพอดีผู้อำนวยการอินทิรามามีการทำคำสั่งโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ด้วยเอาคู่กันเลยเป็นคำสั่งเดียวใครรับผิดชอบบ้างแล้วก็แบ่งกันเลยค่ะ Facilitator เนี่ยบอกได้เลยว่าอบรมบ่อยมากนะคะเราก็ได้ข้อคิดมาละจากการที่เราเข้าไปเรียนเราเป็นครูไทยอ่ะเราก็จะสอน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 เด็กแบบว่าเป็นการสั่งสั่งสั่งอย่างเงี้ยค่ะมันพอเราสั่งสั่งเด็กแล้วเด็กก็ไม่อยากจะทำตามอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ต้องใช้ในการสอนเด็กให้เด็กอะค่ะรู้จักคิดเองทำเองแก้ปัญหาเองอะค่ะอย่างเด็กไม่ทำการบ้านมาอย่างเงี้ยเราก็จะทำยังไงให้เด็กทำกลายเป็นว่าเราก็จะต้องจะทำโทษยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นการคาดโทษมันก็ไม่เกิดการที่เด็กจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้อะเนาะมันไม่ใช่การทำให้เด็กรู้สึกสนุกกับการเรียนแต่ว่าอบรมจากโครงการนี้บอกดีมากๆเลยค่ะ ชอบโครงการนี้ที่มีการยกตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วมันเห็นผลจริงนะคะแล้วก็เอามาลองปฏิบัติใช้โดยเฉพาะปีนี้ได้โครงการจากเขตมาปั๊บจิตอาสาพระราชทานทำโคกหนองนาโมเดลกิ่งก็ ขอปรึกษาท่านผู้อำนวยการคุณครูนี่แล้วเด็กเราจะไหวไหมคะก็ถามเด็กเลยค่ะใช้กิจกรรมจากฟ้านี่แหละ ลูกๆโรงเรียนเราจะทำได้ไหมนาเนี่ยเราอยู่บนที่ดอนนะเราไม่ได้อยู่บนพื้นที่ลุ่มนะเวลาถึงหน้าแล้งที่ไรน้ำไม่พอแล้วก็มีปัญหาเรื่องเครื่องดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำได้ครูทำได้หนูอยากทำนาเอ้าหนูอยากทำได้ลูกแต่ว่าต้องช่วยครูนะเพราะครูก็ทำไม่เป็นตรงนี้จะปลูกยังไงใครจะดูแลแล้วดูแลกันยังไงแล้วจะเอาใครมาสอนแล้วลูกจะเอาใครมาแนะนำเขาก็แนะนำคนนั้นคนนู้นคนนี้ปรากฏว่าก็มีผู้ปกครองเราอะค่ะก็เคยทำนามากันหลายคน ก็ได้นะคะภูมิปัญญามาผู้ปกครองเด็กป.5 เราอะค่ะเอาข้าวเปลือกที่จะเอามาใช้ในการทำนามาบริจาคโครงการพระราชดำริที่เราไปขอทำโครงการเข้ามาดูดินนะปรากฏว่าดินของเราอะไม่อุดมสมบูรณ์เขาก็เลยเอาปุ๋ยมาช่วยก็เอามาใช้ในการทำนาด้วยนอกจากสวนตรงนี้เรายังมีสวนมะนาวมะกรูดนะคะอยู่ตรงข้างโรงเห็ดนะคะอันนั้นนะเด็กๆก็ช่วยกันทำทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าคุณครูไปนั่งทำให้แต่เด็กจะแก้ปัญหาเองตอนนี้ก็ <laughs> รอว่าผลผลิตของเราจะเจริญเติบโตเนาะ ผลจากการที่เราถามเด็กคุยกับเด็กแล้วเด็กลงมือทำเองจริงด้วยแล้วเรียนอย่างนี้แล้วเด็กสนุกอ่ะเด็กกล้าที่จะคุยกับเราเด็กกล้าที่จะโต้ตอบกับเราเด็กกล้าเปิดใจกับเราจากที่กิ่งอะค่ะเคยแบบเป็นครูที่สั่งสั่งสั่ง กลายเป็นว่าลองอย่างนั้นไหมทำอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมลูกอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าทำนิสัยเนี้ยกับเด็กทุกคนในโรงเรียนเด็กในห้องเราอ่ะเขาจะโอเคพอไม่เจอหน้าครูก็ครูหนูคิดถึงครูกิ่งมาแล้วดีใจจังเลยเราก็จะรู้สึกมีความสุขมากเลยอ๋อเด็กๆก็คิดถึงเรานะอะไรอย่างเงี้ยมันดีมันมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจมากกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะก็คุณครูก็สามารถที่จะเข้าใจเด็กมากขึ้นเล่นกับเด็กได้มากขึ้นและรักเด็กเหมือนลูกของเราเองได้มากขึ้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องมีหัวใจความเป็นแม่ความเป็นพ่อเนาะถ้าเราไม่ได้เป็นแม่คนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอย่างนี้เลยก็เหมือนกับลูกคนอื่นทั่วๆไปลูกชาวบ้านแล้วก็ต้องเลี้ยงดูต้องดูแลเขาเป็นหน้าที่แต่เดี๋ยวนี้มันมากกว่าหน้าที่อะค่ะมากกว่าความรับผิดชอบอะค่ะมันคือหัวใจของความเป็นครู การที่เราเป็น Facilitator มันมากกว่านั้นมันมีจิตวิญญาณของความเป็นครูมันมีความรู้สึกว่าเราได้ให้สิ่งที่เป็นโอกาสกับเด็กพัฒนาคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการ บูรณาการในวิชารายวิชาอยู่แล้วหรือว่าการส่งเสริมในเรื่องของหัวใจซึ่งคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำได้แต่ครูที่มีตัวมีตนมีหัวใจมีจิตวิญญาณนี่แหละทำได้จริงค่ะนี่คือความสุขที่เราได้จากการทำงานเพราะเราก็กินเงินเดือนมันก็เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าทำแล้วมันไม่มีความสุขแล้วเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขได้ไง